นะมาเริ่มไปเบิ่งในกันครับผม เตรียมสปริง กันแล้ว ออกแล้วปะวะ เรียบร้อย หลุดแล้วมั้ง ยังไม่หลุดยังไม่หลุด เนี่ยสวยๆเลย จาน ไม้เด็ดดิ เจ้า <laughs> จัด แต้มสองครับผม สวยๆเลยนี่ แต้มสองครับผม กัดกบยางเข้าไปของลอกใหม่นะ กบยางนรันนะครับผม ดู เต็มปากเลย อย่านะ หมายของลอกใหม่นะ โอเค เต็มปากเลย ใส่สวยอยู่ตัวนี้ สี่ห้าขีดได้ละ โอเคเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม
โซ่แท้ว่ะ
อะ อะ ออกไปนี่มีมีน้ำขายไหม ออกไปไปมีน้ำไหมมีน้ำขายไหมครับเส้นนี้ออกไป มีไหม
บลูบลูบลู
บอโล <laughs> หิวน้ำครับ <laughs> หิวน้ำมาสิออกไปซื้อน้ำเนาะ ทางพุ่นละ
บลูเลยแล้วแต่เลย
จะไปซื้อน้ำฮะ
แล้วแต่เลย
เอามันบ่มีน้ำขายวะครับคุณครับ โอเคครับเดี๋ยวผม
สบายเลยครับสบายเลย
โอเคครับ <laughs> ขิง เอาจาน
น้องไปว่าสิไปตีแบบนี้
หาแต้มเลย
ว่าสิไปใส่กับไปเด้อ ถึงว่าชิงแถวนี่
หาแต้มเลย
เดี๋ยวสิลงก่อน
หาแต้มเลย
เตรียมยังจะไปตัดอยู่